ใครจะให้ราคา
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
ใครถีบกูวะ ใครทำน้องกูฮะ
เป็นไรไหมครับ
โอ๊ย เจ็บมากเลยค่ะเหมือนข้อเท้าจะแพลง
โอ๊ยตายแล้ว สารวัตรคะ สงสัย น้องน้องน่าจะเจ็บมากเลยอะค่ะยังไงแล้ว ฝากฝากดูแลน้องได้ไหมคะพาไปที่ห้อง วี ไอ พี ได้เลยค่ะเดี๋ยวสีเนี่ยจะเอายาตามไปให้เองนะคะฝากด้วยนะคะ
อ๋อครับครับครับ ค่อยๆนะครับ
งั้นเดี๋ยวฉันเอาน้ำแข็งมาประคบนะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวสีจัดการเองดีกว่าค่ะยังไงแล้วเออฝาก ฝากสารวัตรดูแลทองด้วยนะคะโอ้ยแต่เราน่าสงสาร
ครับครับ
น่าสงสารเลย ฝากด้วยนะคะ
ครับ
เจ็บเจ็บเลย
ค่อยๆเดินนะครับ
อึ้ง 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 อึ้งแดก แล้วก็อดแดกด้วยว้ายไอ้ตกนะอย่านะ
แม่คะ อีทองมาร้ายกว่าที่เราคิดนะ
แบบนี้เจ็บไหมครับ
เจ็บค่ะ
เราถ้าแบบนี้แล้วครับ
เจ็บค่ะ
เดี๋ยวนั่งพักก่อนนะครับอย่าเพิ่งลงน้ำหนัก เดี๋ยวรอเอาน้ำแข็งมาประคบเท้าไม่บวมไม่น่าเป็นไรมากครับ
ขอบคุณนะคะสารวัตร
รู้จักพี่ด้วยเหรอครับว่าพี่เป็นใครอะ
พี่ศรีเล่าให้ฟังค่ะว่าพี่เป็นตำรวจชื่อมิตรเป็นน้องชายของเสี่ยบุญ
แล้วน้องล่ะครับชื่ออะไร น้องมาใหม่หรือเปล่า พี่ไม่เคยเห็นหน้าน้องมาก่อนเลย
ชื่อทองค่ะเพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่กี่วัน ก็ ก็โดนพวกพี่ๆเขา อย่างที่สารวัตรเห็นแล้วค่ะ ถ้าสารวัตรมาช่วยไม่ทันเนี่ย ทองคงโดนรุมตบหน้าแหกไปแล้วล่ะค่ะ
แล้วพวกเขามาแกล้งทองทำไมล่ะครับ ทองไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่า
น่าจะทำให้พวกเขาอิจฉาค่ะ ทองได้เป็นสนมเอกของเสี่ยทั้งๆที่คนเก่าก็ยังอยู่และอีกหลายๆคนก็ยังไม่เคยได้เป็น เขาก็เลยหมั่นไส้ทองอะค่ะ
เออ พี่ขอโทษนะครับ พี่มีคำถามอยากจะถามอะ ทองยังดูเด็กอยู่เลยอะทำไมทองถึงมาอยู่ในที่แบบเนี้ย
คือ
ทอง ทอง สีเรียก
ถ้างั้นทองขอตัวก่อนนะคะไว้ค่อยคุยกันนะคะสารวัตร
ครับ เด็กใหม่บุญเหรอ
หนูคิดถึงเสียจังเลยอ่ะ เสียก็เรียกหาเราใจตรงกันเนาะ
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงโวยวาย ตีกันเรื่องอะไร แย่งอวัยวะพี่กันเลยจ้า
ใช่ค่ะก็ของเสียมันอร่อยนี่ แต่ตีกันยังไม่ทันได้เหงื่อออกเลยก็เลิกซะละ
อืมวันนี้ เมื่อกี้โดนตบไปกี่ที แล้วตบคืนเขาได้กี่ที
เวลาที่ตบกันจำนวนครั้งมันไม่สำคัญหรอกค่ะเสี่ย มันอยู่ที่ผลสุดท้ายว่าใครแพ้หรือใครชนะ ดูท่าเกมนี้คงต้องแข่งกันอีกยาวกว่าจะรู้ผล
มันน่าจังเลยเนาะแกจะแพ้วันนี้พรุ่งนี้ก็ได้
อืม อย่าเพิ่งรีบจบเกมสิจ๊ะมาลีพี่ยังอยากเห็นน้องสองคนเนี่ย ตีกันไปนานๆออมมือให้ทองเขาหน่อยนะ
ไม่ต้องออมหรอกค่ะ มีเท่าไหร่อ่ะช่วยใส่มาให้หมด เพราะทองเองเนี่ย ก็จะใส่ไม่ยั้งเหมือนกันค่ะ
<laughs> เด็กของเสียมันต้องแบบนี้พวกเธอสองคนเนี่ยเตรียมตัวไว้ให้ดีนะ พี่จะพาออกงานคู่
ปกตินะ เวลาเสียออกงานเนี่ยก็จะควงผู้หญิงคนเดียวแต่ครั้งเนี้ยควงผู้หญิงสองคน ฉันว่านะเสียคงจะอยากเห็นอีมาลีเนี่ยมันดิ้นรนที่จะเอาชนะแก แล้วก็คงอยากจะเห็นแกเนี่ยนะถีบตัวเองขึ้นมาเหนืออีมาลี
แล้วเขาจะทำแบบนั้นไปเพื่อป้าป่ะคนอยู่ดีๆมาตีกันทำไม
แกเคยเห็นไหม ไอ้พวกผู้ชายที่ชอบกัดปลาตีไก่อะไรทำนองนั้นแหละ
สารวัตร
เอ่อพอดีผมเพิ่งออกเวรนะครับแล้วขับผ่านมาแถวนี้พอดี นี่เพิ่งเลิกงานกันเหรอครับ บ้านอยู่ไหนครับให้ผมไปส่งไหม
โอ้ยขอบคุณค่ะสารวัตรนี่ทองกับพี่ศรีกำลังจะออกไปรอแท็กซี่ข้างหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะไปกันพี่ศรี
เชิญครับ
อ๋อทอง แกไปกับสารวัตรก่อนเลยเผอิญสีเพิ่งนึกได้อะค่ะว่ามีธุระต้องไปทำ
อืม ได้ถ้างั้นเจอกันที่บ้านนะพี่ศรี
อืมอืมอืม โอ้ตายละ
โอเค ผมไปก่อนนะครับ
ฝากด้วยนะสารวัตร
ครับ
ชวนขึ้นห้องแต่อย่าเพิ่งให้
ขอบคุณนะคะสารวัตร เอ่อสารวัตรอยากแวะขึ้นไปดื่มกาแฟบนห้องทองก่อนไหมอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ นี่ก็จะเช้าแล้วดื่มกาแฟตอนนี้เดี๋ยวไม่ได้นอนพอดีอะ แต่ว่า พี่ขอขึ้นไปบนห้องทองได้ไหมครับ พี่ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนะ พี่แค่ อยากคุยด้วยนิดหน่อยอะ
สารวัตรอยากคุยกับทองเหรอคะ
ขอบคุณครับ
ทองเป็นแค่ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สารวัตรเป็นถึงตำรวจชั้นผู้ใหญ่ จะมีเรื่องอะไรคุยกับทองเหรอคะ
ก็ คุยต่อที่คุยเมื่อกี้ไงครับ พี่อยากรู้ว่าทำไมทองถึง มาทำงานที่บาร์เนี้ย ทองยังดูเด็กอยู่เลย
คือ ชีวิตคนเรามันก็ไม่ได้มีทางเลือกเยอะนักหรอกค่ะ ถ้าเลือกได้ก็คงไม่มีใครอยากทำแบบนี้ แต่ที่ทองต้องมาทำงานนี้ เพราะว่าสถานการณ์มันบังคับอะค่ะ คือ บ้านทองอะ ยากจนมาก ทองต้องหาเลี้ยงตัวเอง งานไหนที่ทำแล้วได้เงินเยอะๆอะทองก็ทำหมดละค่ะ ทองต้องส่งเงินให้ที่บ้านด้วยนะคะ แล้วพอพี่สีเขามาเห็นทองแล้ว หน้าตาพอไปวัดไปวาได้เขาก็เลยชวนมาทำอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่า พี่มีทางเลือกอื่นให้ทอง ทองสนใจอยากจะเลือกไหม และพี่มีเงินให้ด้วยนะ
ทางเลือกอื่น ทางไหนเหรอคะ
ทองสงสัยไหม ว่าทำไมพี่เป็นตำรวจแล้วถึงมาหาพี่ชายที่เป็นพ่อค้ายา พี่มีความลับจะบอก แต่ทองห้ามบอกใครเด็ดขาดนะ
ค่ะ ทองจะไม่บอกใครค่ะ
คือ พี่แกล้งทำตัวเป็นพวกเดียวกับพ่อค้ายา ทั้งรับสวยทั้งอำนวยความสะดวกให้ เพื่อให้พวกเขาตายใจ แล้วเดี๋ยวหลังจากเนี้ย พี่จะจับพวกเขาทั้งหมด ถึงเฮียบุญจะเป็นพี่ชายพี่พี่ก็ไม่เว้นนะ
สารวัตรเอาเรื่องนี้มาบอกทองทำไมคะ ไม่กลัวทองเอาไปบอกเสี่ยเหรอ
พี่อยากให้ทอง ร่วมมือกับพี่ มันเป็นสายให้พี่ คอยเก็บข้อมูลของเฮียมาให้พี่
แต่ถ้าวันหนึ่งทองคิดร้ายหรือคิดจะหักหลังพี่ ทองจะโดนพี่เชือดก่อนจะคิดแผนได้ซะอีก ถ้าพี่ไม่เจ๋งจริง พี่ไม่มาถึงทุกวันนี้หรอก
ทองทำไม่ได้หรอกค่ะ สารวัตรไปให้คนอื่นช่วยเถอะนะคะ
คือที่พี่เลือกทองเนี่ย เพราะว่าทองยังเป็นเด็กใหม่อยู่ ยังไม่น่าจะถูกเขา ครอบงำขนาดนั้น น่าจะกลับตัวมาอยู่ฝั่งคนดีได้ แต่พี่เชื่อนะ ว่าลึกๆแล้วอ่ะ ทองเป็นคนดี เชื่อพี่เหอะ อยู่ฝั่งตำรวจอะ ยังไงก็ดีกว่าอยู่ฝั่งโจร
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า